สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมหนังอิฐ พรเทวานะครับวันนี้ผมจะพามาเลการทำรูปหนังตะลุง ขนาดเก้าสิบห้าเซนนะครับเป็นรูปขนาดไซส์ไม้ของผมทำโดยช่างกันธนกฤตนะครับวันนี้ให้ตัดรูปตาเปียกก่อนนะครับ อ่าตอนนี้น้องกันกระตอกตัดจะแล้ว
ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นอ่าขั้นตอนการลงสีและเคลือบเงานะครับตอนนี้น้องกันก็เคลือบ รูปอยู่นะครับ อ่ารูปนี้เป็นหนังข้นนะครับ อ่าตอนนี้น้องกันก็กำลังเคลือบรูปอยู่ ถือว่า ทำตามสเปคเลยนะช่างคนนี้นะครับพี่น้องครับสั่งกันได้ อ่าตอนนี้น้องกันก็กำลังเคลือบอยู่นะครับ พอเคลือบเสร็จเราก็มาตากกันต่อครับ ตากให้แห้ง อ่าได้เลย รูปนะครับทั่วๆเลย อ่าตอนนี้ก็พอเคลือบเสร็จแล้วครับเอาเคลือบเสร็จ ก็จะออกมาอยู่ประมาณนี้ครับถือว่าสวยงามนะครับ เป็นรูปขนาดใหม่ของผมนะครับ อ่าตอนนี้ก็จักปากได้แล้วนะครับใส่ตับจากปากได้แล้ว ก็น้องกันก็พอตัดเสร็จก็เอามาส่งเดี๋ยวผมเลยนะครับพี่น้องครับรวดเร็วทันใจมากครับนายช่างคนนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม